คลังสื่อเพื่อการศึกษานะครับมีส่วนที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ในการที่จะสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ จริงๆตัวนี้เหมือนกับการสร้าง คิว อาร์ Code โดยใช้โปรแกรมทั่วไป แต่ว่า มันมีคุณลักษณะพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือ นอกจาก สร้าง คิว อาร์ Code สำหรับโปรแกรมทั่วไปแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะสร้าง คิว อาร์ Code เชื่อมโยงสื่อนะครับสำหรับที่จะ ใช้ แอปเชื่อมโยงสื่อนะครับในการสแกนนะครับ เพื่อให้คุณครูเอาไป ประกอบกับสื่อทำมือหรือว่าแบบฝึกได้นะครับ ตอนนี้จะ แสดงเรื่องของการสร้าง คิว อาร์ Code สำหรับโปรแกรมทั่วไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สิบเอ็ด ปุ่มนะครับ อันนี้เป็น คิว อาร์ Code ทั่วไปนะครับ อย่างสมมติว่า ครูจะทำ ลิงก์เชื่อมโยงนะครับ อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะเอามาวางไว้ในช่องนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง ผมจะยกตัวอย่าง Drive นะครับ ไฟล์เราจะแชร์ ไฟล์ งานใน Drive นะครับของเรา นะครับผมเข้าไปในแชร์ นะครับ ก็จะมี ก็จะมีไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการที่จะแชร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบเรียนเร็วเนี่ยนะครับ ผมจะแชร์ผมก็คลิกขวา แล้วก็เลือก get link นะครับ ที่จะแชร์ นะครับ กำหนดให้เป็น anyone นะครับ with the link นะครับกับ ตรงนี้นะครับเป็น viewer นะครับสำหรับดูแล้วก็ copy link ไปนะครับ แล้วก็คลิก done ทีนี้ไปที่ คิว อาร์ code นะครับ โปรแกรมแล้วก็วางนะครับ กด Ctrl V นะครับ หรือคลิกขวานะครับเพจก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการวางลิงก์ลงไป เสร็จแล้วก็ คลิก สร้างป้าย คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code ก็จะเปลี่ยนนะครับรูปแบบ ก็สามารถคลิกขวาแล้วก็ save image นะครับ เพื่อที่จะเอา คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับไปใช้งาน หรือ คลิกขวาแล้วก็ copy image ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ใน โปรแกรมงานนะครับ อย่างตัวนี้ก็ อย่างสมมติว่าไปวางนะครับใน WordPad นะครับ ก็จะได้ คิว อาร์ code ตัวนี้ไปใช้งานนะครับได้เลย นะครับ ส่วน คิว อาร์ code เชื่อมโยงสื่อนะครับ ก็เป็น คิว อาร์ code ที่ใช้กับแอปเชื่อมโยงสื่อนะครับ ตัวโปรแกรมแอปเชื่อมโยงสื่อนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็สแกนได้จาก คิว อาร์ code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ code นะครับ พูดอังกฤษพูดไทย พูดอังกฤษพูดไทย คำถามสั้นนะครับ กระดาษคำตอบอย่างนี้นะครับ คิว อาร์ code YouTube นะครับ Google Drive ซึ่งตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ นะครับ พวกนี้จะต้องใช้แอปเชื่อมโยงสื่อเท่านั้นในการสแกนนะครับทีนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นกระดาษคำตอบอย่างนี้นะครับ ก็คลิกปุ๊บ ก็ใส่เฉลยครับกขคงจอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบไม่จำกัดจำนวนตอบ ตอบได้หนึ่งครั้ง หรือเฉลยทันทีอย่างนี้นะครับ ก็คลิกเลือกแล้วก็คลิกสร้างป้ายเชื่อมโยงสื่อนะครับ ก็จะได้ คิว อาร์ code ออกมา ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้แอปเชื่อมโยงสื่อนะครับ สแกนนะครับ ไปใช้งานได้เลยครับ